สวัสดีครับ พามาดูลิงหลับครับ อ้วนๆกลมๆนอนหลับครับ นอนหลับแบบกลมๆครับ อยู่ในบ้านหลังเล็กครับ นอนหลับสบายสบาย อ้วนๆตัวกลมๆครับผม นิ่งเลย น่าจะอิ่มแล้วแบบนี้นอนหลับ พักผ่อน นอนนิ่งเลย น่ารักตะมุตะมิครับ หลับครับหลับ หลับแบบน่ารัก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเอาความน่ารักมาฝากนะครับ อากาศดี อากาศเย็นๆครับผมนอนหลับ นิ่งๆสบายสบาย สบายเลยจอบอก อ้วนๆตัวกลมๆนอนสบายสบาย ก็มุม น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งของจอครับ ที่ไม่ค่อยได้เห็นครับนอนนิ่งๆครับตัวกลมๆไม่ขยับเลย กลมเลยครับ เต็มจอเลย อ้วนตัวกลมๆใหญ่ๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ถึงแล้ว ตื่นแล้วครับผมเนี่ย ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ